ที่อยากจะ ไม่ทันอะไรประมาณนี้นะแบบ บ้านๆเท่านี่นะ ได้เห็นแนวทางอาจารย์ด้วยก็จิ้มไป นะทุกคนรัฐบาลไทย นะให้ดูล่างนะล่างอาจารย์ก็ให้แล้วล่ะลงให้นะแต่ เพื่อความไม่ประมาทนะครับสูตร มันคุมนะครับหลักเลขล่างเนี่ยมันคุมหมดแล้วนะครับ นะภายใน4หางก็ถึงไม่เยอะแต่อาจารย์ก็เล่นนะครับไปกับถ้าตัวละ500เนี่ยลงทุนไป 4,000 นะเลข4หางมันก็กลับแล้วมัน8หางนะ8 5 40ถ้า ลงทุน 4,000 มันก็ได้อยู่ประมาณ 46,000 นะบาทละ90กว่าอย่างเงี้ยถ้าลอตเตอรี่ก็ มันก็กลับไม่ค่อยจะได้เนาะใบละ100อย่างเงี้ย101ถ้าซื้อ ออนไลน์มันก็ได้ 9,000 กว่า ถูกไหมครับ ถ้าลอตเตอรี่มันได้แค่ 2,000 แต่ไม่ขึ้นเงินได้แค่1,000 กว่าบาทนะไม่อยากให้กลับลอตเตอรี่ แต่ถ้ามีทุนก็ไม่เป็นไรนะครับนะเผื่อถูกรางวัลใหญ่เผื่อไปถูกเลขท้าย3ตัวอะไรก็แล้วแต่เนาะ3ตัวนี่มันก็ 4,000 บาท นะประมาณนี้นะ รัฐบาลนะครับทุกคน นะบางคนอาจ ยังไม่เห็นหรือใครเพิ่งเข้ามาก็มีเนาะบางคนอาจจะเห็นเพื่อนแชร์ไปก็แวบเข้ามาเห็นแบบนี้นะครับก็ฝาก กดติดตามเพจไว้นะครับเป็นรายการโปรดจะได้ไม่พลาดนะจะได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวให้ดูแนวทางล่างนะครับล่างคือล่าง นะครับ เนี่ยล่างก็จะต่างกันอยู่ครับงวดที่แล้วอยู่สองตัว ชุดมันรู้สึกว่ามันเดินนะครับ แล้วก็ตรงเป๊ะด้วยถ้ามันมาอีกนะครับแนวทางล่างเนาะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายน64นะครับ นะทุกคนนะอาจารย์คาดการไม่ผิดนะครับ ตัวที่มันอั้นนะก็คือตัวนี้นะ97นะครับ97มีความเป็นไปได้สูงด้วยนะเลขอั้นมันชอบออก นะครับ7กับ1เป็นจีบกันก็คือ91ที่อาจารย์เล่นนะครับนะก็94นะเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงบอกว่าหนักอยู่2หาง3หางนะ หนักอยู่3หางแถวบนกับตัว97นะ7กับ1มันเป็นตัวเดียวกัน ก็เล่นนะแถวบนนะถ้ามันอั้นนะหาแถวบนให้มันได้ นะความเป็นไปได้มันก็สูงเพราะว่าสูตรหลักหน่วยหลายสูตรมันชนที่2ตัวมา1ตัวคือแถวบนเพราะฉะนั้นถ้าเลขหลัก10เรามันแม่นคือ9มันแม่นเหมือนงวดที่แล้วหลักหน่วยมันแม่นเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยมันก็จะมา2ตัวมา1ตัวมาตัวไหนก็เจอกูหมดนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้แหละ นะ แต่จะซื้อใต้ดินไม่มีนะครับไม่มี นะอันแน่นอนนะแต่อาจารย์ยังแทงไม่ได้เลย นะประมาณนี้ 97นะครับที่มันอั้นนะ ลอตเตอรี่น่าจะหาไม่เจอแล้วล่ะ97หาไม่เจอนะครับน่าจะไม่มีแล้ว นะ ใต้ดินเนี่ยอย่าไปหวังเลยนะครับไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ได้ด้วย ไม่รู้ไปชนอะไรมั่งแต่นะอาจารย์ก็วิเคราะห์ว่า7เนี้ย มันรู้สึกว่าในรอบ3 เดือน มันขยันนะครับ นะแต่มันส่วนมากมันก็ขยันบนเนาะ อาจบนมาล่างก็ได้นะตัว7 <laughs> หรือจะไปบนอีกก็ได้นะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะก็มาเถอะนะ ขอให้เป็นเลขของเรา4หางนี้แหละนะครับ แต่อาจารย์เล่น2ตัวบนหนักเหมือนกันพอๆกันนะครับ997แต่97เดี๋ยวคือคิดในใจยังไงมันก็อั้นมันก็ใช่จริงๆด้วยแทงไม่ได้ด้วยแต่ดีที่ซื้อลอตเตอรี่รู้ว่ามันจะอั้นนะในความรู้สึกรู้ตั้งแต่คำนวณมาเนี่ยแล้วแหละว่า อั้นแน่นอนตัวนี้นะไลฟ์ครั้งสดครั้งแรกอาจารย์ก็บอกมันก็ใช่จริงๆเลยเปิดมานะไม่ได้ดูโทรศัพท์แค่3 ชั่วโมงอะนะ อันน่าเบื่อ <laughs> นะนี่แหละครับ เขาเอารัดเอาเปรียบเรามากเลยรัฐบาลนะ รอเล่นออมสินธกส.ก็ได้ครับ จัดนะ ต่อไปนะ แนวทาง บนนะครับอาจารย์ก็ลงให้แล้วล่ะชุด2ตัว อันนี้ก็มีอั้นเดี๋ยวตัวไหนอั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้ดูชุด3ตัว ให้เทียบชน นะครับ นะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งทุกคน รัฐบาลบน ยกที่2ที่3เนาะ <laughs> แนวทางรัฐบาลนะครับแนวทางรัฐบาล แต่ความเป็นไปได้เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยกันไว้หมดนะครับน่าจะไม่เล็ดลอดเหมือนกัน นะ จะไม่เล็ดลอดเหมือนกันเพราะบนสูตรบนนี่ก็ รู้สึกว่าเดินดีตลอดนะครับแต่ว่ามางวดเมื่อกี้ นิดหนึ่ง แต่ว่ามาล่างแต่ก็ไม่ถือว่าเข้านะครับมา59แล้ว95ล่างไม่ถือว่าเข้า นะแต่คนอื่นสำนักอื่นเขาว่าก็ถือว่าเข้านั่นแหละแต่อาจารย์ไม่ถือว่าเข้านั่นเรียกของอาจารย์บน ชุดรวย นะชุดรวยให้859 595นะมัน แต่ซื้อหวยเขาก็ซื้อบนซื้อล่างนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าอาจารย์ไม่ถือว่าเข้านะบนคือบนล่างคือล่างนะถึงเรียกเข้าก็แล้วแต่ นะเพราะเราปักหลักนะครับถ้าแบบ ให้ไม่บอกบนบอกล่างแบบนั้น มันก็เล่นยากแต่เรารู้อยู่ใจนะอาจารย์รู้แต่คนอื่นไม่รู้คืออยากให้ประหยัดนะครับคนงบน้อยซื้อได้ นะซื้อได้ด้วยแต่ก็ซื้อทุกตัว แต่ จะตัวเน้นก็เน้นที่ชุดรวยนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูชุดรวยและเปรียบเทียบกับใบฟ้านะครับใบฟ้าก็คือของอาจารย์นี่แหละ <laughs> นะทุกคนรัฐบาลบนนะครับนะรัฐบาลบน4นะครับบน4เท่านั้น นะตัวที่มันอั้น นี่นะครับลอตเตอรี่ต้องหาแล้วล่ะเกิดมันได้รางวัลอื่นตัวนี้เดี๋ยวจะบอก นะมีเด็ดอยู่นี้3ตัวเดี๋ยวจะให้ดูชุดรวยนะจะไปเทียบเคียงให้อีกทีนึง อันนะครับออนไลน์เนี่ยอันเลยนะตัวนี้ อันนี้ก็คิดว่าไม่มีผิดเหมือนกัน คงจะคิดว่า7มันเดิน ตัวไหนมี7อันหมดนะครับ นะแต่มันก็เป็นสูตรชนนะ ต่อไปนะเห็นแล้วเนาะทุกคน ในห้องอาจารย์หวยออก 2-3 วันอาจารย์ให้แล้วนะอย่าเอาไปลงนะ ถือว่ามันตรวจสอบได้ไงหรือเรายังไม่ให้ใครรู้เฉพาะสมาชิกแต่ละห้องตรงไหนตรงไหนมันลงทะเบียนไม่หมดแล้วครับรู้หมดนะ <laughs> คุณไปสร้างช่อง YouTube คุณต้องใช้อะไรล่ะอีเมลไหม ช่องอีเมล Facebook ไหมรู้นะครับอาจารย์ตามได้ไม่ยากหรอก นะครับฝากนิดนึงนะให้เกียรติซึ่งกันและกันให้สมาชิก ได้แทงนะครับไม่ให้แทงมันจะได้แทงง่ายๆนะเปิดมาไม่รับเลยนะอั้นด้วยนะตัวไหนเดี๋ยวอาจารย์จะบอก <laughs> นะครับ นะต่อไปนะครับรัฐบาลชุดรวยนะเดี๋ยวที่ตัวจะบอกด้วยนะ และอั้นด้วยนะครับเพราะ รัฐบาลนะครับชุดรวยประจำงวดวันที่16มิถุนายน64นะครับนะตามนี้ นะถึงอั้นทั้ง3ตัวเลยนะครับเนี่ย นะครับเลขที่อั้นคือ3หางนี้นะครับโดยเฉพาะ4 7เนี่ยไม่รับเลยนะครับ อันนี้ก็คือใต้ดินอย่าหวังนะครับ <laughs> นอกจากเว็บที่เขายังไม่เปิดน่าจะเปิดวันที่12นะพยายามนะจับโทรศัพท์บ่อยๆนะครับลองจัดก่อนนะใครจัดช้าภายใน1ชั่วโมง อาจจะเหลือ60ก็ยังดีกว่าใต้ดิน นะภายใน3หางของอาจารย์นะครับนี่คือทีเด็ดนะชุดรวย นะอั้น นะงวดที่แล้วนะครับมันชนที่59งวดที่นี้นะมันก็จะชนล่างคือตัวนี้ ตัวนี้มันก็ชน ทั้งเลขกำลังวันเลข เดินและชนทั้งหลักร้อยของอาจารย์ด้วยนะหลักร้อยนะก็ มันก็ถือว่าถ้ามันมาก็ไม่มาหลักหน่วยก็มาหลักร้อยนะครับ7อันนี้นะ ชุดรวยก็คือรวยจริงๆนะถ้าใครอยากเล่นก็เล่นฉา3หางนี้ นะครับตัดให้น้อยลง นะเล่น3หางนี้นะครับ กลับด้วยบนล่างด้วย นะ งานชุดรวยคือกันกองแล้วยังไม่ปล่อยแต่ยังมีคนเอาไปปล่อยก่อนเนี่ยก็น่าผิดหวัง นะ มองภาพออกเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะก็เป็นของอาจารย์มันเมื่อกี้ทุกคนจำได้เนาะ ว่าตัวไหนนะ จำได้เนาะ จำได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกเครื่องหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใบฟ้านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับชุดรวย มันตัวเดียวกันเลยครับ <laughs> นะก็คืออาจารย์เป็นคนทำเองมันคนละสูตรชนกันเนี่ยน่าเล่นนะอ่ะทุกคน นะชนกันหมดทุกตัวนะครับดูสังเกต นะอันนี้คือใบฟ้าของอาจารย์ นะเห็นไหมชุด3ตัวได้เหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันที่ตัวนี้มันมี97แต่ก็มันก็จะไปชนล่าง ถูกไหม เพราะว่าไอ้ชุดเมื่อกี้มันเป็น749ไอ้741กับ547ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันถึงอั้นไงครับอั้นหมดเลย นะนี่คือเลี่ยนกระชับมาก็คือ3หางนี้ นะครับเน้นก็คือ3หางนี้ เห็นไหมถ้าใครเทียบเคียง งวดที่แล้วนะครับ ที่อาจารย์ให้859 895นะมันก็จะเป๊ะ นะเห็นหมดเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับ ต้องซื้อหาซื้อลอตเตอรี่3ตัวบนเผื่อไปถูก ที่เขาหมุน2ครั้งส่วนมาก เข้าตรงๆรางวัลที่1ทุกนะครับไม่ได้ตังค์นะ <laughs> มันต้องซื้อใต้ดินหรืออะไรเนี่ยมันได้ถ้าซื้ออาจารย์เลขอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่3ตัวรางวัลที่1ไม่ได้แปลกอยู่เจ้า รัฐบาลทำไมไม่ให้เนาะ รางวัลที่1น่าจะให้เนาะ